สวัสดีคุณทุกคน สวัสดีคุณทุกคนได้อยู่กับ locknas ในเกม Loomian Legacy นะครับ ใน part ที่สี่นะครับวันนี้จะมา เดินทางต่อกันเลยเดี๋ยวก่อน ในที่สุดเขาก็เปิดทางมาให้เราแล้ว เราจะได้ไปเมืองเฮยวาสักที แม่งอัปเดตคราวที่แล้วไม่มีที่ฮิวไม่มีแม้กระทั่งเอาเมืองใหม่ให้ผมดูหน่อยก็ได้เมืองใหม่ยังไม่มีเลยเฮ้ยเจอไอ้นั่นยืนขวางทางอ้าว นี่ไงข้างบนนั้นคือ คือไอ้โพกาโพพาโกด้าแน่เลยนี่คือเมืองเฮยวามาแล้วครับเมืองเฮยวา ไป Loomian Center ก่อนเลย ไปทำไมวะ เลือดเต็มแล้วนะครับเอ้ยตรงนั้นมี ถนนหมายเลขหกไปลองไปดูก่อนเลยแม่งน่าจะปิดแน่นอน อ่านั่นเนี่ยปิดเลยถนนเลขหก theater ไอ้สีแดงๆแน่ๆเลยไม่ไม่ดิ ทำไมมันดูไม่มีที่เด่นที่เหมือนจะเป็น theater เลยครับ อ๋อ นี่ไง ต้องไปหาไปที่พาโกดาก่อน โอ้เมืองใหม่นะครับเออตอนนี้ก็ทีมก็มีเจ้าคอออฟซิเดียนนะครับอีกนิวนะครับ ก็ เอามาเข้าทีม ตามที่บอกในคลิป เทรนเนอร์เข้าเข้ามาที่นี่ไม่ได้นะครับต้องเทรนเนอร์กับอากิโอหรืออากิโอนี่ใครวะ อ้าว ทำไมเราเข้าได้อ๋อไอ้นั่นมาบอกแล้วมั้งคือไม่อยากอ่านนะแม่งยาว ยาวจริงๆนะ แต่คือมันมันให้เราเข้าแล้วแหละไอ้นี่อะไรเนี่ย ต้องใช้ท่าคัดเข้าไป อ๋อน่าจะเป็นไอ้ นาฬิกาใหม่ได้เลยครับ มีมอนใหม่อยู่ข้างในนั้นมีคนกำลังวิ่งตามหามอนใหม่อยู่ วู้นี่คือพาโกดะป่ะโคตรเล็กเลย โอ้ โอ้โห ตัดกันรัวๆต้องช่วยหมดทุกคนเลยเนี่ย อ๋อ เขียวขาวน้ำเงินแดงอะไรทุกอย่าง เขียว ขาว เจ้า น้ำเงิน puzzle แต่มันจะให้เรากดอย่างนี้จริงๆเหรอวะ ง่ายไปเปล่า ไม่ work อ้าวเฮ้ยไม่ work แล้วเจอมอนโอ้โหได้แปดสิบ อี พี โอ้ เอาไอ้นั่นเฮ้ยแม่งเดินโอ้โหมองเอียงอ่ะมันบอกเลยว่า กด พี วาย เป็นอ่างสุดท้ายอ๋อต้องคุยเราต้องสู้ทั้งหมดเนี่ย แต่สู้ต่อ M bit ก่อนหรือหลังดิปเปิลโอ้โห บอกมาอย่างนี้ ถ้าเกิดกดผิดจะถูกโจมตี เออ รู้แล้ว เอ็งบอกทำไมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอคนที่มันใช้ดิปเปิล ดิปเปิล ก่อนฟรีวาย ฟรีวายอยู่หลังสุด เพราะงั้น เพราะงั้นก็จะเป็นอีกริด โจะ อีกริด ฟรีวายอยู่หลังสุด ดิปเปิลอยู่ก่อน ฟรีวาย เอ็มบิดอยู่ก่อนหรือหลังดิปเปิล เพราะงั้นก็จะเป็นเอ็มบิดต่อ แล้วก็เป็นดิปเปิล แล้วก็เป็นฟรีวาย เอาเฮ้ย before อยู่ก่อนหรือหลังดิปเปิลก็ถูกแล้วนี่หว่า ฟรีวาย กดเมื่อทุกปุ่มกดไปแล้ว ก็คืออยู่หลังสุด ดิปเปิลอยู่ก่อน ฟรีวาย ก็ดิปเปิลอยู่ก่อน ฟรีวายก็ถูกแล้วนี่หว่า อ๋อ do not place ผมลืมอ่านข้างบนนี้ก็คือห้ามกด mbit ก่อนหรือหลัง Dipple ไม่ใช่ว่าให้กด ก่อนหรือหลัง เพราะงั้น mbit ต้องมาอันแรก เออ เราต้องอ่านให้อ่านให้ครบนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สีขาว แล้วก็ Dipple ก่อน ฟรีไว แล้วก็ ฟรีไวอยู่หลังสุด ตื้อตื้อ โอเคครับ do not โอเคไป โอ้ ตัวไรอ่ะ What the fuck หมา หมาอะไรอย่างนะครับ ก็หมาดีครับ โอ้จิ้งจอก เฮ้ย สู้เลยเหรอ อ๋อ มันติดเชื้ออยู่ อ๋อ อิกาซึเนะคือตัวนี้นี่เอง ก็งงตั้งนานนึกว่าใคร ไอ้นี่ หาเหลืองแล้วอ้าว ไม่ใช่ธาตุมืดด้วยนะ แค่ตัวมันมันสี แค่ตัวมันสีนี้เฉย แม่งธาตุไฟชัวร์เลย อิกาซึเนะแม่งตัวนี้นี่เอง งั้นก็โจมตีไปเลยแล้วกัน Static Shock อ้าว อ้าว เพิ่มพลังโจมตีเวทเรา อิกาซึเนะ Thunder Chomp อ้าว Lightning Rod โอ้สบายเลยครับสเปรย์ดิ จับไม่ได้อ่ะ ฮือ อุ้ยมีท่าธาตุไฟแล้วครับ แหม่ Thunder Thunder อะไรก็ดีอยู่แล้ว เพิ่มมันโจมตีเวทเราเล่น ขี่ตายครับ อีกาซิเนะ จับไม่ได้อ่ะ ฟืบโอ้จิ้งจอกไฟสายฟ้าแน่เลยเนี่ย ไปแล้ว โอ้โหกระโดดไปอย่างนั้นเลย อิกาซิเนะจะหาได้ตามพื้นที่โรมมิ่งนะจ๊ะ เจอคนที่ติดเชื้อเลยแต่ไม่ทำไมไอ้พวกลูเมียนในลูเมียนการเดียนนี่แม่งชอบมาติดเชื้อวะฮะ อิงเป็นอะไรของอิง หินมันก็ไม่ได้ไปตก หรือหินมันตกตรงมันก็ตรงเกินนี่หว่า แม่งตกอยู่แบบ กลางป่าของท่านเทพเจ้าดัดคิด หรือว่ามาอยู่กลางศาลเจ้าของท่านอิกาซึเนะพอดีนะ แม่ง เองจะตกตรง ตกตรงไปไหนวะฮะ ฟืบเก็บไปได้แล้วครับ ดีมากเลยแถวนี้มี Battle Theater อยู่อีกแห่งนะ อยู่ใกล้กับเมืองเฮยวา เดี๋ยวฉันจะรอดูในทีวีแล้วกันนะ เออ จ้า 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 Battle Theater ธาตุไฟนะ เราไม่ชนะสักตัวนึงเลย ต้องเตรียมที่ฮิวไปด้วย มีไหม ไม่ต้องสู้ติดต่อกันเยอะนะครับ โอเค เหลืออยู่ ยังซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย เออ แล้วเมื่อกี้ผมสู้กับเจ้าพวกลูเมียนคอรับแล้วไม่เห็นจะได้เลย เอ้ย นั่นร่างสองของเจ้า เอ้ย ไม่ใช่ร่างสามเลยนะครับ เองเอาร่างสามมาตบเหรอฮะ มันมันก็ไม่ได้เวลสี่สิบป่ะล่ะ ไอ้ยิมนั่นแหละ ไอ้ theater นี้นะครับ มา โอ้ย challenge เหรอ จัดการ โอเคครับ เราเจอไอ้หัวหัวหน้าเป็น Battle Theater ของที่นี่มาแล้วนะครับ มาครับ ยินดีต้อนรับสู่สนามต่อสู้ นะ เออ มาสู่สนามกันเลย เหมือนว่าเคยจะนายเธอจะเคยสู้มาแล้วนะ อ้าว สนามมาแล้วครับ ทำอะไรเนี่ย มีไฟด้วย อ๋อ ไม่ให้ดันไฟให้เราดันบล็อกเหรอ อ๋อ หรือว่าเราจะต้อง เอาบล็อกอะมากันไฟ ไม่ใช่ไม่ไฟเป็นกลายเป็นบล็อก ต้องให้บล็อกกลายเป็นทุกไฟนะครับ ไม่ใช่ให้ไฟไปกลายเป็นทุกบล็อก สุดยอดมากเลย ทำได้ยังไงกันเนี่ย มาผู้ท้าชิงคนแรก พร้อมหรือยังล่ะ สำหรับการฝึกฝนกับไฟ กับการเล่นกับไฟนี่ครับ มาครับ เอ็มบิท แล้วก็เอาคลิกหล่อมาเล่นนะครับ ไลเดส เบาเบา กระโดดรถไปเถอะ สายเวท อยากรู้เนี่ยกบหล่อมันกลายร่างเวลไหนนะครับ โกลรถไอ้เจ้าโอ้ยรถทำไมเนี่ย ชายรัวๆ ชอบ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ต้องขอบคุณ ป่าเวลสิบสี่แล้วครับ แรปแรปเบิร์นตัวอะไรเนี่ยร่างสองของไอ เอ็มบิดอ่ะเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ยว่าชื่อแรปแรปเบิร์น มันธาตุเหล็กด้วยใช่ไหม หรือว่าร่างสามถึงจะมีธาตุเหล็ก อ้าวใช้ธาตุพ่นไฟโอ้ยเบาเบา โอ้ถ้าไฟไม่เข้าแสงอะเนี่ยเพิ่งรู้นะหรือไม่เข้าสายฟ้า สักธาตุแหละ คนมันเฮ้ยเราโอ้โหงี้เราก็ผ่านสบายสบายบรือแล้วมั้งเนี่ย ใช่ เย้ชนะแล้วใช่ไหม โอโปงยังถึงเวลสิบเจ็ดแล้ว คือฉันถูกเผาไหม้ไปหมดแล้ว มารอการต่อสู้ต่อไปเลยดีกว่า เฮ้ยมันน้องยูริไปเราไปเดินทางต่อนะครับ ไปที่ การต่อสู้ต่อไปของต่อไปนะครับ ตืดๆไม่หิวด้วยนะครับเพราะว่าแม่งเลือดลดแค่ตึง หิวทำไม locknas มาอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว ดูเขาสิครับ ป่ะมาลองดูกันดีกว่าในการ puzzle ครั้งต่อไปนะครับ อ๋อคราวนี้เป็นไฟสี่ด้านนะครับ เป็นไฟสี่มุมเมืองกันเลยทีเดียว ก็คือค่อนข้าง ง่ายอยู่เลยนะ โอเค เฮ้ยไปไหน เฮ้ย เฮ้ยดันผิด โอ้ ไอ้มันดันบันดันแบบ รีบดันเกินครับเราเราต้องเดินช้าๆซะหน่อย โอเคอ่ะโอ้ตรงนี้มันเป็นไฟ ดันตรงไฟไม่ได้นะครับ เฮ้ย เอาชิปแล้วครับ โอ้ย แค่เดินชนเฉย แม่งเดินเฉยเฉยมันก็ มันก็ชนเลยครับ คือเราเอาเอาห้ามเอาไอ้นี่ขึ้นไปเด็ดขาดนะครับ นี่เป็นคำเตือนจากผม คือห้ามเอาไอ้ boxing นี่ผมขึ้นไปเด็ดขาด มิฉะนั้นจะหาว่าไม่ได้เตือนนะครับ วันนี้ต้องอ้อม โรบ็อกซิ่งให้สครู โอ้ อย่าพลาด อย่า โอเค รอบนี้เรามาไกลเหลือเกิน เอานี่ไปไว้ตรงนั้นนะครับ จะคุ้มที่สุดนะครับ อย่าเกิน เออ ครับ และไอ้ boxing นี่ก็ไว้นี่ขึ้นมาตรงนี้ คือพยายามหลอกให้เราดันนะครับ เออ ไอ้นี่สำเร็จไปแล้ว และไอ้นี่ก็ไว้ เดี๋ยวก่อน ผมต้องเอาไอ้นี่ออกมา แล้วก็ไอ้นี่อ่ะ ไว้ตรงนี้ ต้องค่อยๆด้วยนะ ถ้าพลาด เราก็พลาดครับ เฮ้ย เอ็งจะดันทำไมวะ เออ เออ โอ้ แม่ง มาเลย แม่งแบบเผลอเดินชนนิดเดียวก็ ก็ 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 ไอ้พามาอีกแล้ว นี่ไง สวัสดี เราเคยเจอกันที่พากัวด้านะ โอ้ สกิลาวา อืม สกิลาวา ไงเราก็ ธาตุไฟอ่ะ เราไม่มีตัวอะไรชนะอยู่แล้ว เพราะงั้นเราก็จะตีด้วย เจ้ากบลอยเลยครับ คิสนิเป็นแรลูเมียนนะ ใช่ legendary เลยเหรอ ไม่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  เคตอไม่เปลี่ยนครับ ป๊อป slash โอเคเลื่อนเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวตาหน้าเจอ หัวยิมอ๋อมันจะโอ้โหกดท่าหลบทำไมวะ เบื่อจริงๆ ไอคนที่มันกดท่าหลบเนี่ย หลบไปก็ไม่ได้อะไรวะ เย่ยี่สิบแปดแล้วนะครับกบหล่อกายหน่อยเถอะ หรือสามสิบนะ ยอดมากป่ะพักสักแป๊บ โอ้โฟซีนี่ป่ะอยู่แล้วก็เข้าไปใหม่ ก็มาดีครับไอ ไอใครนะไอพ่อ ท่านหัวท่านเจ้าอาวาสเข้ามาดีครับ โอ้ลองเล่นมาอีกแล้ว มาเลย อร่อยกัน โอเคครับโอ้โห น่าจะยากอะเนี่ย ไอ้นี้ต้องอยู่ข้างล่างไม่ได้ดิ ถ้าอันนี้มาอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้นะถ้าอันนี้มันต้องเป็นอันนี้อยู่ตรงนี้แน่นอนนะ โอเคผมเดาผมรู้แล้ว นี่ดันขึ้นไปรอเลย โชเดะเชงกระปงชงกระเบง จะดันได้ไหมโอ้ดันไม่ได้เหรอ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมก็พอเข้าใจแล้วแต่ว่า คืออย่างแรกคือเราต้องเอาไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยไว้ตรงข้างบนนี้นะครับ ซึ่งน่าจะต้องดันจากข้างล่างไปก่อน ต้องดันเจ้านี่ก่อนนะครับ แล้วอ๋อผิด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  มันเป็นไฟถ้าเกิดเราดันมาตรงนี้มันต้องดันขึ้นไปอีก โชเดะเชงกระบง โอเค โอเคแล้วโอ้แล้วอันนี้มันจะดันไปยังไงเนี่ย นี่ดันไปอย่างนี้ แล้วก็อ้อมไป คือถ้าเราค่อยๆดันขึ้นไปก็จะ มันพอไปถึงนี้ก็ยังดันได้อยู่มั้ง ลองดูกันก่อนครับ ปึ๊บอ่าเออได้เลยนะครับ และนี่ก็ไว้ตรงนี้นะครับโอ้ ง่ายกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลย อะไรวะอันสุดท้ายจริงเหรอเนี่ย มาแล้วเจอกับอากิโอะนะครับอ๋ออากิโอะเองไอ้นี่ชื่ออากิโอะนี่เองนะครับเพราะว่าอากิโอะคือใครอีกแหละ เนี่ยยินดีต้อนรับสู่ การทดสอบ ช่วยลูกๆของฉัน ช่วยลูกชายของฉัน มา ต่อสู้กันอากิโอะ โอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ทัน จะถ่ายรูปซะหน่อย เครตัลเฮ้ยเดี๋ยวก่อนปิดไว้เครตัลตัวแรกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปกรอบรูปถ่ายจากใน ใน ในคลิปอื่นมาก็ได้ครับ เอา หลบ อีกแล้วหลบทำไม ท่านอากิโอ อ๋ออะไรไอ้ไอ้หน้ากากที่ผมเห็นในปกแม่งคือไอ้อากิโอนี่เองนึกว่าตัวร้ายที่ไหน ปัดโถ นึกว่า มา นึกว่ามาสไรเดอร์เป็นปีศาจเองครับ เหมือนจริงเลย วิสปั๊บเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย หมาผี โคตรเท่เลยแต่เป็นธาตุผีนะแพ้แสงเอ้าไม่ดิ ผีเหรอหรือมืดวะเนี่ยทำไมแพ้แสง โอ้โหตัวใหม่ครับที่เขาหาจับกันเมื่อกี้แน่นอน หมาผี วิสปั๊บ กาล่าแบบอิกาซูเนะปะเนี่ยแม่งแต่ไม่น่าใช่ ตายเลยครับวิสปั๊บ มีตัวอะไรอีกไหม วันนี้ยิมอย่างไรต้องมีสักสามตัวสิ อ้าวเราก็ตายเหมือนกันนะครับมันใช้ Destiny Bond แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้มองหมดสนใจว่ามันคือหมาผี ฟาก ไมเลนไนฮอค โอ้ โคคาโลอา ธาตุบินชนะไฟนะครับ โอ้ ยังดีที่ไม่ใช่โวคาโลอานะครับ เป็นเอภูเขาไฟหน้าเยิ้มนี่ก็พอได้อยู่ เนี่ยเรากิน coffee นะครับ แล้วก็เตะไปด้วยท่า Air Blade ตายซะไอไอติมหัวไฟ นี่เป็นตัวที่เก่งสุดของนายเลยใช่ไหม ขอออฟซีไปสิบห้าเลยครับ ได้เงินพันสาม <laughs> ยินดีด้วย โอ้เรามีผู้ชนะแล้ว ผู้ชนะคือ locknas นายต้องได้สิ่งนี้ Wisdom Medal นะครับ ก็คือเป็นเหรียญตาของธาตุไฟนั่นเองนะครับ ไฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่ง Wisdom นะครับ แล้วเราก็จะให้ได้เป็นพลังใหม่นะก็คือพลังแห่งการ burn นั่นเองนะครับ แอปแห่งการ burn สามารถเผาได้นะ บ้าไปแล้ว ถ้าเกิดเราสามารถเผาได้ผ่านนาฬิกาอย่างนี้ เราก็สามารถเผาบ้านใครก็ได้โดยที่เขาไม่รู้อะดิ ไอ้บ้า โกง คือในเรื่องมันเหมือนมันเหมือนไอ้นี่เลยอะ เหมือนตอนที่เจอดัสคิดแล้วก็มาสู้ยิมปุ๊บแม่งเหมือนเด้เลยครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามี มี theater ใหม่ยังไงล่ะ เฮ้ย แล้วผมมา แม่งนึกว่าเป็นลูเมียนแคร์ตลอดเลย ผมอยากรู้จริงเนี่ยกิ๊กหล่อจะกาล่างเวลอะไรนะครับ อ๋อ ต้องการล่างเวลสามสิบเก้าแล้วก็ถือ Energy Charge นะครับ ได้มาจากดัสคิดนะครับ คือการล่างเวลสามสิบเก้าเขาตอนนี้เดี๋ยวก็ยังจะกลายไม่ได้เหมือนเดิม ไปลองเผาป่า เพื่อ อ้าว นั่นมัน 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 ไม่ นั่นมันพุซซี่ อาก What the fuck ไปเผาป่าดีกว่าครับ นี่นะครับ เผาป่า เผา สามารถเผาป่าที่ไหนก็ได้โว้ยโว้โหอ้าวตรงนี้มี เจม ซีรวิท เจมซีรวิทนี่ให้มอนผมมาคราวก่อน แล้วมีน้องยูริด้วยนะครับ อยู่กับรักแล้วล่า แล้วก็มีแซนด้วยนะครับ เฮ้ย นี่ไงวิสปั๊บนะครับ เจอแล้ว ตัวแรงแน่เลยว่ะ ลองตีท่าสแตร์ดู มันเป็นผีไหมเนี่ย อ้าว ไม่ใช่ผีนะครับ อ้าว เอาบี คืออะไรวะ อยู่ดีก็เพิ่มพลังโจมตีเวท มาจับมาก่อนแล้วกัน จับมาเก็บเด็กซ์นะครับ มันมีร่างพัฒนาแน่โอ้แล้วมี capture ดีแค่สามอันเอง ตัวเมียด้วยนะครับ โจ๊ะ ติด ตัวเมียก็จะไปฟักไข่ได้นะครับ เก็บไว้ก่อนเผื่อไว้ฟัก Whisper วิสปับ ปับปับเนี่ยชื่อ ปับปับ ไป ปับปับ แม่เสียดายจัง ดูสิธาตุอะไร ธาตุมืดแน่เลยครับ ไม่น่าใช่ผี อ้าวผีว่ะ ผีไฟอ้าวผีโดน normal ตีได้แล้วเหรอ ทำไมผีกำกาอย่างนี้วะ โอ้โห H เอช พี หนึ่ง ยู พี เอช พี แค่หนึ่งเองครับ ผีไฟ โอ้ วิสปับวิสปับปับปับหาย หาย get it get what ได้เลย เอ็ม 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 คืออะไรวะ ไอ ดี เค เอ็ม เอ็ม คืออะไรวะ get skill โอ้ เออ เดี๋ยวไปเอาแบบนะครับ อ๋อ มันมี skill ที่ราวหนึ่งอยู่เนี้ย ไปแล้ว bye ครับ ไม่หาแล้วครับไอมอนกำกา เออ อ่อม อุ่มอิ่ม อ่อมแอม ไป แล้วเราต้องเดินกลับไปถนนหมายเลขหนึ่งเลยนะ อ๋อ เอ็ม เอ็ม คือ move อะไรวะ เอ็ม เอ็ม เอส เนี่ย move มัมมี่มัมมัมอ๋อใช่ผมจำได้แล้วไอ้รูทหนึ่งมันจะมีตรงหนึ่งที่มันมีต้นไม้อยู่ที่บอกต้องได้ท่าคัดมันจะตัดได้แต่ไม่ใช่มันต้องขอป่าไปนะครับใครสงสัยว่าแบบคุยกับใครคือ live live stream อยู่นะครับ คนดูต้อง ศึกษาดีแล้ว อยากดูคลิปก่อนนะครับอ้า อ้า ไป เผาไหม้ burn it down burn ผมมีหินตรงนี้ด้วยครับ แม่งต้องมา Rock Smash อีกทีหนึ่งแน่เลย มาเตะ เอ็ม เอ็ม Move Manual เองได้ท่า Mud Splatter นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ตีห้าสิบห้า เป็นสายเวท อืม ใส่ไม่ได้สักตัวหนึ่งเลย โห Mud Splatter แม่ง แม่ง Mud Shot อะครับ คุณผู้ชมครับ ผมเอาท่า Mud Shot อะ อ่า มีปับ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  ปั๊บปั๊บ ตัวนี้ ลด Attack เพิ่ม speed โอ้ เก่งเลยนะเนี่ย คราวก่อนมี เจมส์เซนวิทเทดมาให้นะครับ ก็มีเจ้าสี่สี่ตัวนี้ นี่ ขอบคุณมาก แต่คงจะไม่ได้ใช้ โอเคงั้นคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วครับ บายใจอีกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ คลิปหน้า รออัปเดตครับ